เตรียมรับมือพายุฤดูร้อนเริ่มวันนี้วันแรก กรมอุตุออกประกาศฉบับล่าสุด เพิ่มรายชื่อจังหวัดเสี่ยงภัยพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง 6-9 เมษายนนี้ อัปเดตล่าสุดมีจังหวัดไหนบ้าง ติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆ วันนี้ 6 เมษายน จะมีพายุฤดูร้อนรอบใหม่เกิดขึ้นบริเวณประเทศไทยตอนบนเป็นวันแรกค่ะ โดยวันนี้จะเริ่มบริเวณภาคตะวันออกและภาคอีสานตอนล่างก่อน เป็นพื้นที่ส่วนน้อยค่ะ และวันที่ 7-8 เมษายน พื้นที่เสี่ยงก็จะเพิ่มมากขึ้นไปอีก แต่ก่อนที่พายุจะมาวันนี้พื้นที่ไหนที่ไม่มีฝนตก เตรียมรับมือกับสภาพอากาศร้อนจัดร้อนกว่าเมื่อวานค่ะ โดยทางกรมอุตุแจ้งว่าวันนี้ค่าดัชนีความร้อนอาจสูงถึง 50 องศาเซลเซียสในพื้นที่ของกรุงเทพค่ะ รองลงมาคือชลบุรี 49 องศา ภูเก็ต 47 องศา ศรีสะเกษ 41 องศา และเพชรบูรณ์ 40 องศาค่ะ อุณหภูมินี้ไม่ใช่อุณหภูมิที่วัดได้จริงสูงสุดนะคะ แต่เป็นดัชนีความร้อน คืออุณหภูมิที่ร่างกายคนเรารู้สึกได้ในขณะนั้น ซึ่งถ้าหากเกิน 41 องศาเซลเซียสขึ้นไป จะอยู่ในระดับอันตรายค่ะ หากสัมผัสความร้อนเป็นเวลานานอาจทำให้เกิดโรคลมแดดได้ค่ะ ไปต่อกันที่ประกาศฉบับล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่ 4 ในช่วงวันที่ 6-9 เมษายน บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออก ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร และอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วยค่ะ โดยจังหวัดที่คาดว่าจะมีผลกระทบมีดังนี้ค่ะในวันที่ 6 เมษายน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรี และจันทบุรี ส่วนภาคเหนือกับภาคกลางวันนี้ยังไม่ได้รับผลกระทบนะคะ จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ส่วนบริเวณภาคใต้ไม่ได้รับอิทธิพลจากพายุ แต่จะมีฝนตกหนักจากอิทธิพลของลมตะวันตกเฉียงเหนือค่ะ ในพื้นที่จังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ต่อไปวันที่ 7 เมษายน พื้นที่เสี่ยงจะเพิ่มมากขึ้นค่ะ และเพิ่มมากกว่าประกาศฉบับก่อนๆด้วยนะคะ ภาคเหนือได้แก่จังหวัดอุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพื้นที่เสี่ยงเพิ่มขึ้น ได้รับผลกระทบทุกจังหวัดทั้ง 20 จังหวัดค่ะ ภาคกลางได้แก่จังหวัดลพบุรี สระบุรี อยุธยา รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออกได้รับผลกระทบทุกจังหวัดทั้ง 8 จังหวัด ต่อไปวันที่ 8 เมษายน ภาคเหนือเพิ่มขึ้นค่ะ ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือลดลงค่ะ เหลือจังหวัดเลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง พื้นที่เสี่ยงเพิ่มขึ้นค่ะ ทุกจังหวัดของภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพปริมณฑลอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยวันที่ 8 เมษายนค่ะ ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ วันสุดท้ายวันที่ 9 เมษายน ภาคเหนือได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือลดลงอีกค่ะ เหลือแค่จังหวัดเลย ชัยภูมิ และนครราชสีมา ภาคกลางยังคงเยอะอยู่ค่ะ ได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออก เหลือจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง และจันทบุรีค่ะ ใครที่มีรายชื่ออยู่ในจังหวัดเสี่ยงภัย ขอให้ระมัดระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น โดยหากมีข้อมูลเพิ่มเติมต้องการสอบถามกับกรมอุตุ สามารถโทรไปสอบถามได้ที่เบอร์ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ประกาศฉบับต่อไปของกรมอุตุอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรายชื่อจังหวัดอีก อย่าลืมคอยติดตามอัปเดตประกาศฉบับต่อไปด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ